อันแน่สกายโพ มันเขี้ยวป่าแล้วสิแน่จริงแทงซีแน่จริงแทงซีแน่จริงแทงซี ยาโอ้โหแล้วผมไปกับลูกน้องผมด้วยนะเรียบร้อยมันตายยกลำ จากกัน ต้องหาคนที่เดินคนเดียวครับท่านผู้ชม ปิดให้หมดปิดให้หมด ปิดให้หมดปิดให้หมด ปิดให้หมดครับปิดให้หมดฮะ
โอ้โหอย่างไวตรงไหน
ไว
โอ้โหไปขวาเลย
บนขวา
เปิดไฟก่อน
อยู่ล่างซ้ายฮะ
ผมบอกได้ว่าขวามีใครบ้าง
ใคร
ขวามีใครบ้าง
เกมผมเห็นในโพเดินไปทางขวาแค่นั้นแหละ
ใช่ผมเดินไปทางขวา
แล้วโพไปทำอะไร
ทำอะไร
ไปทำอะไร
ผมไปกดจรวดอะครับแล้วพอทีนี้ไฟก็ดับผมเลยเดินมาซ้ายพอทีนี้ไฟก็เปิดพอดีแล้วผมก็เจอองุ่น
เดินซ้ายจากทางไหนครับ
ใช่หรือเปล่า
ซ้ายจากบนครับ
เจอไม่เจอโพนะ
พี่ก็ไฟมันดับผมจะเจอพี่ได้ไง
เฮ้ยตอนไฟเปิดสิ
แล้วผมบอกอยู่ว่าผมเดินออกมาแล้วไฟก็เปิด
ทำไมพี่โพชอบโดนลุมอ่ะ
ผมจะดูดิผม
คือสังเกตหลายเกมแล้ว
แสดงว่ามึงยังไม่เคยดูไอ้โพเช็คเหลี่ยม
ไอโพจะแบบจะสืบหรือไม่สืบไอโพมันโดนนัวตลอด
แต่หนูคิดต่างเว้ยตอนนี้นีโอไม่สืบเลยเว้ยพี่
มันจะสืบได้ไงมันตายชิบหาย
ตายไปแล้ว
ใครนะใครนะ
ยันนัวโผ
หายแล้วไอโพมึงอย่าจงขึ้นมากดิโพ
แต่ถ้าตะหมูเป็นตะหมูจะบอกว่าครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยผมแต่ไอโพมีคนสงสัยแล้วโพเดินคู่ว่าโพ double kill ไอ้สัสเดินคู่โอ้แต่คนมันเดินเยอะดิ อยู่กันสามคน งนมึงได้ตายมึงได้ตายไปแล้วไอ้งน
ตรงไหน
ตรงปั๊มน้ำมันครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เมื่อกี้กูเห็นไอ้โอมอยู่กับกูไม่ใช่แล้วเดินสวนกันเมื่อกี้เลย
ผม
หนูก็อยู่
ผมเห็นพี่ออมผมเห็นพี่ออมเห็นพี่ก๊อฟ
ไปทางขวาเมื่อกี้ผมจะไปทำ quest แล้วไอ้ไฟมันดับแล้วผมจะวิ่ง
แล้วทำไมสกายโพเดินเข้าไปเจอเหรอ
ใช่ครับ
พี่ปิม
อะไรกลัวอะไร
แล้วพี่ปิมอยู่ไหน
พี่ผมเรียกเฉย
ไม่กูร้อนไงช่วงนี้ประเด็นกูเยอะด้วย ช่วงนี้ร้อนๆประเด็นเยอะเหงื่อไม่แตกเหงื่อไม่แตก
ต้องโหวตนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นฆาตกรง่ำอีกสองก็คือจบไปนะ
เหลือสองคนครับ
ใครอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับโอมกับออม
ใช่ผมอยู่กันสามคน
เอามึงอยู่กันสามคนคันนี้คือไงกูเลยกลายเป็นเป้า
ตะหมูอยู่ไหนนะ
ฮะกำลังจะไปทำ quest เอกล้องส่องเมื่อกี้แล้ว
อยู่ตรงไหนแล้ว
กล้องส่องก็ทางขวาไงขวาบนไง
ขวา
ก่อนหน้านี้ไปไหนมาครับพี่หมู
ทำ quest ปรับอุณหภูมิครับทางขวาที่เดินออกขวาไปเมื่อกี้ครับ
ผมไม่อยากพูด
พี่ปิมเพราะปกติพี่ปิมจะแบบเฮ้ยใส่โนคนนี้เลยใส่โนคนนู้นเลย
เฮ้ยมึงหัดมองกูมันแง่ดีมากออม ชิบหายแต่ตะหมูอยู่คนเดียวอ่ะเอาแล้วไม่เป็นกูอ่ะ
ผม skip
เอาเดี๋ยว
โอ้โหไอ้เหี้ย ผมไม่ทำ เปรตเอ้ยสกายโพสู้เขา เอาตะหมู ตะหมูมึงหาเรื่องกันเนี่ยตะหมู กูล็อกห้องให้ด้วยโบปากล็อกห้องให้แล้วโบ
ตาหมูแตก ตาหมูเมื่อกี้อยู่กับใครไว้สัตว์
ตาหมูเดินตามผมล่าสุดแต่หลังจากนั้นก็มีพี่ก๊อฟผ่านมาแล้วตาหมูก็ไม่ได้ตามผมเลย
ใช่
เพิ่งตายเมื่อกี้เลย
กูเพิ่งแยกกับไอโอมเมื่อกี้เนี่ยใช่เมื่อกี้เลย
โอ้สู้ๆโบ
ใช่กูลงมา
ตาหมูอ่ะเพิ่งตายเมื่อกี้เลยแบบเพิ่งแบบตายสดๆเลยอ่ะคือแบบเลือดยังติดหน้าไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูกอ่ะ ฮะเดี๋ยวโหวตใครกัน
เดี๋ยวพี่โหวตใครเนี่ย
ใช้จิตวิญญาณเอาไส้หนู
มึงเซ็งตี
เรียบจัดบอกเลย
อย่างเอา
คือผม
แล้วมึงไปกดทำไม
ผมเปิดประตูพอดีแล้วผมเห็นใครก็ไม่รู้หลังไวๆกำลังวิ่งมาผมเลยต้องกด
รอ คือ
โอ้
จะสองตาซ้อนหน่อยก็ไม่ได้ แล้วคือไงผมต้องรอ เอ้า
อะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้ข้าตาหมู
ตาหมูแตก
ดูเห็นคนที่เดินผ่านมาจะมีพี่โพกับไอเดีโอ
ผมอยู่ห้องข้างล่าง
ผมอยู่ขวาล่างของพี่โพ
เอาข่าวแบบจริงๆเลยปะเอาจริงๆเลยไหม กูเห็นไอ้นี่กระโดดออกจากท่อออกมา
เดี๋ยว
อันนี้คือข่าวจริงๆเลยอันนี้คือเรื่องจริงๆเลย
พี่โพ
พี่เห็นได้ไง
กูเห็นว่ากูเก่งกูเห็นว่ามันกระโดดท่อออกมาแล้วมันจะถือมีดกำลังจะมาแทงกูอ่ะแล้วกูรีบวิ่งหนีกูวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยเมื่อกี้
พี่ตอนนี้พี่อยู่ไหน
ดูหนังเยอะ
อันนี้พี่อยู่ไหน
ไม่ได้ดูหนังคือพี่อยู่กลางๆแบบกูก็ไม่รู้ตรงไหนตรงที่ reboot อะ reboot สัญญาณอะ
ผมอยู่ขวาล่าง
มันถือมีดเนี่ยคือมันอยู่คู่กันเว้ยมันกระโดดขึ้นมาจากท่อมันก็ถือมีดวิ่งตรงมาที่พี่เว้ยแล้วพี่ก็วิ่งหนี คือตอนนั้นพี่คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่พี่อ่ะพี่กลัวตายมากเลยนะเว้ยจริงเลยนี่คือแบบเรื่องจริงที่แบบยิ่งกว่าจริงอีกอ่ะ
พี่แต่พี่อัพโหลดไฟล์อยู่นะ
ไม่คือตอนแรกพี่วิ่งหนีไงแล้วคันนี้มันหายไปมันน่าจะทำมีดหล่นอ่ะโอ้นี่น่ากลัวมากอ่ะเหี้ยคือแบบมันกระโดดออกมาจากท่ออ่ะมันพี่ว่ามันน่ากลัวไปอ่ะจริง
อ้าว
โอ้โห คนบริสุทธิ์
แน่สกายโพ มันเขี้ยวป่าแล้วสิแน่จริงแทงซีแน่จริงแทงซีแน่จริงแทงซี มันเขี้ยวใช่ไหมฮะ เอาออม ศพพี่
ตรงไหน
ทางเดิน
ใครปิดประตูใส่กูเมื่อกี้
แต่ผมขออนุญาตแชร์
เข้าไปดูดิ
ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะ
ผมเห็นคุยกัน ผมก็เลย
แต่มึงมาที่หลังนะโพ
เนี่ยผมกำลังจะพูดและเหตุผลของผม
เฮ้ย
คือผมมาวัดอุณหภูมิ
พูดอะไรอ่ะ
แล้วผมก็วิ่งไป ห้องไฟแล้วก็เห็นทุกคนเดินเข้าไป
ผมไม่ได้อยู่นะ
พี่ก็ไม่ได้อยู่นะ
พี่โพเป็นเพชรแล้วแหละเหลี่ยมจัด
เอาเป็นว่าผมจำไม่ได้ว่าใครอยู่บ้าง
เสียงโซ่จังอะ
มันมืดอ่ะ ให้ทำไงอ่ะ
หิวหรือเปล่า
มืดไปหมดเลยแปดด้านเลยเนี่ยไม่รู้จะทำไงต่อไม่รู้จะโกหกยังไงแล้ว
พี่โพ
กูโดน
เอ้ย
เอ้าไอ้นี่อ่ะ
เอ้า
ไอ้นี่เออ
ใครเป็นอีกคนนึงอ่ะ
ใช่ครับ
เอ้าเอ้าคือมาโถพี่อะไรวะ
เนี่ยมึงไปอย่างเร็วเลยนะไอ้สัตว์
เย้
ไม่ปาดตะปู
โดนด้วย
ไม่
พี่อยู่ในท่อ
impostor เหลือคนเดียวฆ่ายากมากใช่ครับ ไม่แล้วประเด็นคือคนมันน้อยด้วย ถ้าสมมติว่ามันมีสัก10 คนเงี้ยมันก็ยังแบบเล่นได้เงี้ยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้คือ double kill มีทั้ง10 คนมันยังมี8มันยังหวังให้คนอื่นมาเชื่อเราได้นึกออกไหมไอ้ด่านนี้ด่านแล้วผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลยอะ น่าจะเป็นด่านยอดนิยมเพราะว่าผมเคยดู stream พี่เอกแต่ผมว่าผมไม่น่าใช่คนแรกหรอกไม่พูดจริงอะ ไหนบ้างไหมมีคนตายก่อนผมไอ้ออม
งานไวมาก
ที่หนูเดินมาหนูเจออะ
ตรงไหน
อยู่ตรงห้อง
ไอ้งุ่นเป็น
เอ้า
ตอนที่มึงปาดอะมึงอาจจะไม่รู้ว่ากูอะยืนอยู่ตรงประตู
อยู่ตรงไหนครับ
ป่ายืนอยู่ตรงประตูครับแล้วประตูมันล็อกแล้วไอ้งุ่นมันปาดกดเลยกดเลยจริงๆฆาตกรชัดเจนแล้วคนแรกไอ้งุ่น
ไม่เห็นต่อหน้าพี่
คนไม่เชื่อหนูใช่ไหมพี่พิมพ์หมดพี่เป็นหมดพี่เป็น อะไรครับเนี่ย ได้พูดเลยถ้าเป็นฆาตกรจะฆ่าให้หมดเลย
ผมตั้งใจจะเล่นดีๆเลยนะแต่ผมเล่นไม่ได้ผมชอบกวนคนอื่น ลูกน้องไว้ใจให้เงินเดือนเป็นคนโอนเงินให้มันทุกเดือนนะ
กูเมื่อกี้กูอยู่ไอโพ
ไอ้ก๊อฟก็เป็นไอ้ก๊อฟอยู่กับไอ้โพใช่ไหมชัวร์
ผมกำลังจะไปแก้ไม่เห็นมีใครแก้เลย
มึงกำลังจะไปแก้ทั้งนานทำไมไม่มาไอ้สัตว์
เอางี้มีใครไปแก้ขวาบน
กู กับไอ้โพ
พี่โพใช่แล้วข้างล่างใครแก้
ไม่รู้
พี่แก้
เพราะผมเคยเล่น step แบบนี้คือฆ่าซ้ายแล้วกด sabotage ขวาเพื่อล่อความสนใจถูกไหม ผมก็เลยลองมาเช็คดูแล้วก็เจอ
แป๊บนึงสรุป
มึงเป็น
ถ้าโหวตผิดคนเดียวจบเลยนะ
เปิดมันก็หาย
เพราะว่าฆาตกรยังเหลือ2 คน
อีกรอบหนึ่ง
อะไรมึงแล้วโอมความหวัง
ผมโหวตพี่ก๊อฟ
กูโหวตได้เพราะว่าพี่ก๊อฟอยู่กับกูขวาบน
จริง
อย่างน้อยให้มันเสมอ
มันไม่เสมอสิแพ้แล้ว
ใช่เหลือ2 คนเลยเหรอ
ใช่เหลือ
2 คนเลยเหรอเฮีย
แสดงว่ามีผีคนหนึ่งถูกกำจัดไปแล้วเหลือไอ้โพคนเดียวเฮ้ยหรือว่าคนแรกคือองุ่นวะ คนแรกอาจจะเป็นองุ่นก็ได้นะเว้ยที่ผมนัวไปอะแล้วผมนัวถูกไง <laughs> จริงป่ะคนแรกเป็นองุ่นป่ะหรอคนแรกคือองุ่นเหรอ <laughs> จริงปะเนี่ย ไอ้ตะหมูทุบโต๊ะไอ้สัตว์ตะหมูตายแล้ว ตะหมูทุบโต๊ะไอ้สัตว์ เอาแล้วไงศึกสายเลือด ศึกสายเลือดเลย ศึกสายเลือด
รอ17 วินะ
แล้วก็โหวตไอโอมใช่ไหม
น้องโพนี่
เราอยู่ด้วยกันสองคน
ในห้อง น้องโพจ๊ะ
ผมไม่ได้มุดท่อขึ้นมาใช่ไหมพี่ผมเดินเข้าประตูมาเหมือนพี่
น้องโพจ๊ะ
สงสัยต้องโหวตพี่ก๊อฟละสิทีนี้
นั่นน่ะสินะ
เอาเลขคนหนึ่งใครอ่ะ
ไม่รู้
องุ่นครับ เล่นอย่างยากเลยกูพูดจริงกูเจอแต่ละคน
พี่ เดี๋ยวมันด่าหนู
ผมอุตส่าห์ตั้งเป็นเขานะแบบเหมือนปีศาจ จะได้ฆ่าคนได้บ้าเอ้ย ผมคนซ่อมไฟผมได้เครดิตคนซ่อมไฟ อย่านะไม่นะ ดึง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  ดึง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 อันนี้
พี่หมูกับอีกคนนึงโดดลงท่อไปไม่มองไม่เห็น
ไหน
โพไปใส่ร้ายพี่โพ พี่ไม่ได้เป็น
พี่หมูฆ่าในห้องไฟ
ทำไมโพทำกับพี่อย่างนี้
แล้วใครก็ไม่รู้โดดลงท่ออีกคนนึง ป่าครับป่าจะไม่ตายฟรี
ฆ่าใครคนแรกดีวะ ตาหมูนี่แหละเหยื่อกู <laughs> มึงฆ่ากูบ่อยมากตาหมู เดินล่อตาล่อใจกูจังวะ <laughs> เอาซะเลย อยู่ห้องกล้องแล้วมันดูกล้องยังไงอ่ะอ๋อมันปรับไม่ได้มันดูได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยไม่เห็นศพแต่ว่าอยู่ตรงบนขวา
Double kill
ผมอยู่กับโอม
ผมอยู่กับโพ
ผมอยู่ห้องกล้องครับ
อยู่ข้างบนห้อง O2 อ่ะ
ผมอยู่คนเดียวขวาล่างทำชิลอยู่
ผมอยู่ห้องกล้องครับ
สองคนเลยเหรอ
อืม
เอาแล้ว
เพราะฉะนั้นใครพี่ยอมอยู่ไหน
พี่อยู่ห้องไฟพี่เป็นคนเปิดไฟคนเดียว
พี่ปีมา
กูบอกกูอยู่ห้องกล้อง
ส่องกล้องอย่างเดียวเลยเหรอพี่
ใช่อยู่ห้องกล้องเลย
ไม่ทำ quest เลยเหรอพี่
ยังไม่ได้ทำ quest เลยเนี่ย
เห็นพี่ กล้องอยู่
ก็กูเดินมาที่ห้องกล้องเลย
ด้านขวาแสดงซ้ายไม่น่าใช่
อ่า
เอาไอ้เอ๋อก่อน
พี่เห็นใครบ้างอะห้องกล้องอะ
ทำไมไม่สืบ
เดี๋ยว
ไม่สืบเลยวะ
กูเห็นมึงเดินกันไปเดินกันไปมาเนี่ย
ผมอยู่ไม่ได้ไปขึ้นขวาบนเลยแล้วผมจะไปได้ไงอ่ะ
ไม่ทำไมมันไม่สืบ
ขามึงก็มี
ผมมาจากตรงกลางฟังลำลายผมดิตรงกลางเสร็จปุ๊บ
ตรงกลางพวกกูอยู่นะ
ตอนแรกเลยผมอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วผมจะเข้าห้องแอดมินจะไปอัปโหลดแต่ทีนี้ไฟดับปุ๊บผมเลยไม่
ใช่
เดี๋ยวโหวตใครเนี่ยหรือ
อัปโหลด
skip หรืออะไร
ทำไมมึงไม่ขึ้นไปอัพโหลดข้างบนก่อนนะ
กดสคริปต์เหรอ เดี๋ยวมันให้อัปโหลดตรงนี้ก่อนแต่ผมยังไม่ได้อัปโหลดผมเลยไปทำชิวขวาล่างก่อนมันต้องอัปโหลดสองที่
โอ้โหเอ้ยผมไม่ใช่
เอ้า
What the fuck
กูกด skip
เพื่ อน
เรียบร้อยไอ้เหี้ยบอกเลย ตายหากันหมด
เอ้ยแก้ไฟอยู่วะโหล ว่า
ใครเป็นคนแก้ไฟ
คนเปิดไฟ
กูกับไอ้ออมสองคน
ต่อกันเรื่องเดิม
ฮะ
อือฮึ
โหวตไอโพ
ไอ้เหี้ยกูแหกปากแล้วกูเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
โหวตไอโพ สามคนอ่ะ
ฮะ
มีสามคน
กูเป็นคนโหวตกูโหวตไอโพคนหนึ่งอะ
สามคนคือ
กูด้วย
พี่โหวตโพ
ผมโหวต skip คนเดียว
พี่โหวตไอโพอะ
โพ มาหลายตาแล้วมันก็
ผมโหวต skip คนเดียว
รู้ได้ไงว่าไม่ใช่จริงๆ
อะไรนะโอมกูไม่ได้ยิน
ไม่
อ่า
ไม่ถ้ามึงเฮียแลนด์มึงมั่นใจนะโอม
ตลอด ตลอด
มึงเดิน
ถ้ามีคนตาย
ไม่ผีมันพูบกันเองได้เว้ย
ด้วยกันคู่กันไม่ได้เออมันคู่กันเองได้นะ
ใช่
เอางี้ถ้าพี่ไม่เชื่อผมโหวตผม
ไม่คุยก่อนดิอย่าแนวตัดพ้อดิ <laughs> แนวตัดพ้อเฉยเลย
ไอโพไม่ใช่แน่ๆเว้ยพี่คือผมอยู่มาตลอดแล้วผมแค่ถามเฉยๆว่าทำไมถึงโหวตไอโพ
เออ ก็ไม่รู้ก็เห็นมึงเถียงกันเมื่อกี้เถียงกับไอ้นีเอ๋ออะ
นะ
พี่โอไม่ได้โหวตใช่ไหม
กูเห็นมึงใส่มันใส่ร้ายนี่เออกูว่า ยังไงนะ
กูโหวตไอโอมแล้วจบเกมเลยกูไปนอนแล้วไอ้เหี้ยแม่กูด่าไอ้สัส
ยังไงนะพี่ปิม
เอาโหวตกูก็ได้อะกูได้ไปนอนอะ
อ้าวพี่เป็นเหรอ
อ่ะจบเกมไปเจอกัน โอเคครับท่านผู้ชมครับผม
ยัง
ไม่ชนะแล้วเหรอ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับเอาก็โอมไง เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับผมจะมา stream ใหม่นะครับ
เรียบร้อยกูว่า
เย้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เย้